สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งอาคารสำนักงาน ที่ได้มีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างตัวอาคารกับระบบขนส่งมวลชน และโครงการนี้ก็คือ Park Silom อาคาร MixedUse ขนาดใหญ่สูง 39 ชั้น ที่ตั้งอยู่ในใจกลางย่านธุรกิจสีลม ติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดง ซึ่งโครงการนี้เขาก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่ช่วงกลางปี 2566 แล้วนะครับ และสิ่งอำนวยความสะดวกของทางโครงการที่ผมพูดถึงไปนั้นเนี่ยก็คือการพัฒนาทางเดินยกระดับที่เราเห็นอยู่ตรงจุดนี้ เชื่อมต่อระหว่างตัวอาคารพาร์คสีลมเข้ากับสถานีรถไฟฟ้า BTS ซึ่งหลังจากที่ได้มีการก่อสร้างมากว่า 1 ปี ล่าสุดทางเชื่อมแห่งนี้เขาก็ได้เปิดให้ใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับทางเดินที่ว่านี้ก็มีเส้นทางเชื่อมต่อจากชั้นจำหน่ายบัตรโดยสาร บริเวณทางออกที่ 2 ฝั่งด้านทิศตะวันตกของสถานีรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดง ซึ่งตรงจุดนี้เคยเป็นบันไดเลื่อนขึ้นสถานีเดิม เลี้ยวผ่านโถงทางเข้าของอาคารพาร์คสีลมเข้าสู่ชั้น L ซึ่งเป็นพื้นที่ร้านค้าร้านอาหารของตัวอาคารนะครับ และอย่างที่ผมพูดถึงไปก็คือการก่อสร้างทางเชื่อมใหม่นี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุให้ต้องมีการรื้อถอนบันไดเลื่อนเดิมของตัวสถานีรถไฟฟ้าฝั่งนี้ออกไป แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันผู้มาใช้บริการก็สามารถใช้บันไดเลื่อนใหม่รวมทั้งลิฟต์ที่อยู่ในโถงด้านหน้าของโครงการพาร์คสีลมทดแทนบันไดเลื่อนเดิมได้เลยนั่นเองครับ นอกจากทางเดินเชื่อมต่อรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยที่บริเวณด้านหน้าโครงการเขาก็ยังมีการพัฒนาพื้นที่สวนขนาดเล็กเป็นพื้นที่สาธารณะมาพร้อมกับลานกิจกรรมลานพักผ่อนผสานเข้าแบบแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันกับทางเท้าริมถนนเลยด้วยซึ่งก็เป็นการช่วยยกระดับภูมิทัศน์ของย่านสีลมแห่งนี้ให้ดูสวยงามทันสมัยขึ้นอีกมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เข้ามาช่วยเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมชุมชนและความคึกคักทางเศรษฐกิจซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางภาคเอกชนสามารถมีบทบาทในการร่วมพัฒนาเมืองได้ดีเลยจริงๆครับชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ